สวัสดีครับ โอ้โห ช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เนี่ยบรรยากาศมันดีดีๆเหมาะกับการไปแคมปิ้งสุดๆ เลยใช่ไหมครับ ใครมี plan อยู่แล้วนะ ฟังทางนี้เลย เพราะว่าวันนี้เรามีเรื่องสำคัญมากๆ ที่จะทำให้ทริปของทุกคนสนุกขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วย มาฝากกันครับ
แหม ใช่เลยครับ บรรยากาศมันดีขนาดนี้เนาะ การได้ไปกางเต็นท์นอนกลางป่าเนี่ย มันคือการชาร์จพลังชีวิตที่ดีที่สุดเลยล่ะครับ แต่ว่านะ ท่ามกลางความสุขความชิลแบบนั้นน่ะ มันดันมีภัยเงียบเล็ก ๆ ซ่อนตัวอยู่ด้วยสิครับ
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งกลัวไปนะครับ คือในพงหญ้าสวยๆ ที่เราเห็นนั่นแหละครับ มันมีภัยร้ายตัวจิ๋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 วซ่อนอยู่ ตัวเล็กมากนะ เล็กจนเราแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลยล่ะครับ แต่ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่แหละ ที่สร้างปัญหาใหญ่ให้เราได้ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันคือตัวอะไร ไปดูกัน
เอาละครับ มาดูกันเลย ภัยร้ายตัวจิ๋วที่ว่าเนี่ยมันเป็นตัวนำโรคครับ เป็นพาหะของโรคที่ชื่อว่าสครับไทฟัส หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อไทยๆ หน่อยว่า โรคไข้รากสาดใหญ่นั่นเองครับ
โอ้โห แล้วดูตัวเลขนี่สิครับ ไม่ใช่เล่น ๆ กันเลยนะ 7,000 กว่าคน นี่คือจำนวนผู้ป่วยแค่ในปีนี้นะครับ จากข้อมูลของกรมควบคุมโรคเลย เห็นไหมว่ามันเป็นความเสี่ยงที่อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดจริง ๆ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป ข่าวดีก็คือเราป้องกันมันได้ครับ
และนี่คือโฉมหน้าของผู้ร้ายตัวจริงของเราครับ เจ้าตัวไรอ่อนนั่นเอง ผมขอย้ำชัดๆ ตรงนี้นะครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นแค่พาหะนะ คือเป็นแค่ตัวกลางที่นำโรคมาให้เราไม่ใช่ตัวโรคซะเอง แล้วดูสิ ตัวมันเล็กนิดเดียวเองครับ ชอบไปแอบอยู่ตามยอดหญ้า แล้วก็รอจังหวะที่เราเดินผ่านเพลินๆ นั่นแหละครับ กระโดดเกาะเลย
โอเค รู้จักตัวพาหะกันไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่ตัวโรคกันบ้างดีกว่า เพราะว่าการรู้เขารู้เรานี่แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย
คือกลไกการติดเชื้อมันง่ายมากๆ เลยครับ ก็คือพอตัวไรอ่อนที่มีเชื้ออยู่ในตัวมันมากัดเราปุ๊บ เชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าริกเกตเซียเนี่ยก็จะเข้าสู่ร่างกายเราผ่านทางแผลที่โดนกัดนั่นแหละครับ แต่มีข่าวดีอยู่อย่างนะ คือโรคนี้มันไม่ติดต่อจากคนสู่คน สบายใจได้เปราะหนึ่ง แต่จุดที่มันชอบกัดเนี่ยสิครับ ดันเป็นตามร่มผ้า อย่างเอว ขาหนีบ หรือรักแร้ ซึ่งเป็นจุดที่เราสังเกตได้ยากซะด้วยสิ
เอาละ คำถามต่อมาคือ แล้วถ้าเกิดซวยจริงๆ ติดเชื้อขึ้นมาล่ะ มันจะมีอาการอะไรให้เราสังเกตได้บ้าง ส่วนนี้สำคัญมากๆ เลยนะครับ ตั้งใจฟังกันดีๆ เลย
สิ่งแรกที่ต้องรู้ไว้เลยก็คือ โดนกัดวันนี้ไม่ได้ป่วยพรุ่งนี้นะครับ อาการมันไม่ได้โผล่มาทันที มันจะมีระยะฟักตัวของมันอยู่ครับ ประมาณ 10-14 วัน ตีไปเลยง่ายๆ คือ 2 อาทิตย์ กว่าที่ร่างกายเราจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนออกมาว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะ และพอเริ่มมีอาการนะในช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โห มันจะเหมือนไข้หวัดใหญ่เป๊ะๆเลยครับ คือมีไข้สูงปรี๊ดหนาวสั่นปวดเมื่อยไปทั้งตัว ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่อันตราย เพราะหลายคนก็จะเข้าใจผิดไง คิดว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา แล้วก็ไปซื้อยามากินเอง ซึ่งมันผิดวิธีครับ
อ้าว และทีนี้จะแยกกันยังไงล่ะว่า ไอ้ที่เป็นอยู่นี่มันไข้หวัดธรรมดา หรือว่าเป็นสครับไทฟัสกันแน่ ไม่ต้องห่วงครับ มันมีอาการเด่นๆ ที่เป็นเหมือนลายเซ็นของโรคนี้อยู่ อาการแรกเลยนะครับที่ผู้ป่วยแทบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือ ปวดหัวรุนแรงมาก ใช้คำว่ามากนี่อาจจะยังน้อยไปนะครับ คือมันปวดแบบเหมือนหัวจะระเบิดออกมาให้ได้เลย ซึ่งมันจะคนละเรื่องกับการปวดหัวตุบๆของไข้หวัดทั่วไปเลยครับ อันนี้คือชัดเจนมาก
แล้วก็มีอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญครับ เป็นเหมือนรอยแผลที่เป็นเอกลักษณ์ของโรคนี้เลย เขาจะเรียกกันว่าเอสกาอีชาราครับ ลักษณะมันจะเหมือนมีรอยไหม้สีดำๆอยู่ตรงกลางแผลครับ คล้ายๆ กับรอยโดนบุหรี่จี้เลย ซึ่งตรงนั้นแหละคือจุดที่โดนเจ้าไรอ่อนกัด แต่ที่มันแปลกก็คือ แผลเนี้ยมันไม่เจ็บ ไม่คันเลยสักนิด นี่แหละที่ทำให้หลายคนไม่ทันได้สังเกต
โอเค พอจะรู้จักโรคแล้ว รู้จักอาการแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ผมว่าสำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ นั่นก็คือเราจะป้องกันมันยังไง มาดูกันเลยครับว่าเราจะเตรียมตัวเป็นสายแคมป์ที่ฉลาดและรอบคอบได้ยังไงบ้าง ง่ายมากครับ มีแค่ 4 สเต็ปเท่านั้นเอง ทำตามนี้ได้เลยนะ 1. แต่งตัวให้มิดชิดครับ เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว รองเท้าหุ้มส้นจัดไป 2. ใช้ตัวช่วยครับ พวกสเปรย์กันแมลงทั้งหลายที่มี DEET หรือจะเป็นพวกตะไคร้หอมก็ได้ ฉีดไปเลยทั้งที่ผิวแล้วก็ที่เสื้อผ้า 3. หลีกเลี่ยงจุดเสี่ยงครับ พยายามอย่าไปนั่งหรือนอนบนพื้นหญ้าโดยตรงนะครับ โดยเฉพาะตรงที่มันรกๆ ชื้นๆเนี่ยตัวดีเลย และสุดท้ายข้อ 4 กลับถึงบ้านปุ๊บ อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นครับ ตรงดิ่งเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำเลย แล้วก็เอาเสื้อผ้าทั้งหมดโยนลงเครื่องซักผ้าทันที ง่ายๆ แค่นี้เองนะ อย่าขี้เกียจกันละสำคัญนะ
แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายแต่สำคัญที่สุด ถ้าเราป้องกันเต็มที่แล้วแต่เกิดโชคไม่ดีจริง ๆ ดันติดเชื้อขึ้นมา เราควรจะทำยังไง ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ อาจจะสำคัญที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ได้
ก่อนอื่นต้องย้ำให้สบายใจกันก่อนนะครับว่า โรคนี้รักษาให้หายขาดได้ ไม่ต้องกังวลด้วยยาปฏิชีวนะทั่วไปนี่แหละครับ แต่การที่คุณหมอจะวินิจฉัยได้ถูกต้องและรวดเร็วนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับข้อมูลสำคัญมากๆชิ้นหนึ่ง ซึ่งข้อมูลนั้นต้องมาจากตัวเราเองครับ และข้อมูลชิ้นสำคัญที่ว่านั้นน่ะ มันเป็นแค่ประโยคสั้นๆ ง่าย ๆ เลยครับ แต่ความสำคัญของมันนี่ โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
ใช่เลยครับ แค่บอกคุณหมอไปตามตรงว่า คุณหมอครับ ผมเพิ่งกลับจากไปเที่ยวป่ามา แค่นี้เลยครับ แค่ประโยคนี้ประโยคเดียว จะทำให้คุณหมอถึงบางอ้อได้ทันที แล้วก็จะวินิจฉัยโรคได้ถูกต้อง ให้การรักษาได้ถูกทาง ซึ่งมันอาจจะหมายถึงการช่วยชีวิตเราไว้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะประโยคนี้
เป็นไงครับ พอรู้ทันและเตรียมตัวพร้อมแบบนี้แล้ว ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วใช่ไหมล่ะ การไปเที่ยวป่า ไปตั้งแคมป์ ก็จะยังคงเป็นประสบการณ์ที่สนุกและสุดยอดเหมือนเดิม ขอให้ทุกคนออกไปใช้ชีวิต ออกไปเที่ยวกันอย่างมีความสุขและปลอดภัยนะครับ